ดิฉันขอสลับมาตามเรื่องราวของการรับน้องกันหน่อยค่ะ รับน้องสยองขวัญของครอบครัวนี้ บอกว่าการส่งลูกไปเรียน แต่การรับน้องทำให้ลูกเขาตายค่ะ เกิดขึ้นอีกแล้วคุณผู้ชมกับการรับน้องแล้วก็ใช้พละกำลังกัน มีการเตะกันคนละอักสองอักสุดท้ายเข้าลิ้นปี่น้องเสียชีวิตค่ะ
น้องก็อยู่ในท้องเนี่ย เขาก็ไม่ได้เห็นหน้าลูกเขา มันก็ไม่ได้เห็นหน้าพ่อมัน ลูกเขาก็ต้องกำพร้าตั้งแต่อยู่ในท้อง มันสาหัสขนาดไหน ไม่ได้เป็นพ่อแม่คนทำไมไม่ได้รู้หรอกลองกลับไปถามพ่อกับแม่อยู่บ้านนะ ว่ามันจะสาหัสขนาดไหน มันอุตส่าห์ดีใจว่ามีลูกมา ไปหาเลี้ยงลูกมันเมียมัน ทีหลังก็อย่าไปทำกับน้องกับรุ่นอื่นอีกมันไม่มีละมันล่าสมัยละการรับน้องแบบเนี้ยข่าวเขาก็มีออกให้เห็นทุกวันทุกวันข่าวเขาก็มีโลกโซเชียลมันเร็วมากพ่อแม่ให้หาหาเงินมาให้เรียนเนี่ยเหมือนพ่อแม่เขาเนี่ย เขาต้องหาไม่มีเขาต้องไปหายืม มาให้ลูกเขาเรียนเพื่อจะได้เรียนสูงๆเขาเรียนว่าเรียนสูงเขาจะได้หา เรียนจบเขาจะได้ไปหาเงินมาเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เขา สุดท้ายก็ไม่ได้มีอะไรเลย
เสียงที่กำลังต่อว่านี้
อะไรอ่ะ
มันออกมาจากก้นบึ้งของญาติผู้เสียชีวิตค่ะ
อืม
คนที่ต้องเสียลูกเสียหลานจากการไปรับน้องของพวกพี่ๆลูกเขาตายหลานเขาตายมานั่งก้มหน้ากันตรงนี้ลูกเขาตื่นขึ้นมาไหม
อืม
ทำไมตอนทำไม่คิดเสียงที่กำลังต่อว่าเนี่ยคุณผู้ชมมันมีความเสียใจเจืออยู่ในนี้มันมีความโกรธแค้นแต่ทำอะไรไม่ได้ทั้งหมดทั้งมวลที่นั่งก้มหน้ากันนี่คือนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานจังหวัดนครราชสีมานะคะที่ร่วมกันใช้คำว่ารุมทำร้ายน่ะไม่ผิดจริงๆคุณผู้ชมน้องเปรมหรือว่าพัสยศชนภักดีนักศึกษาปวสชั้นปีที่หนึ่งค่ะ
อืม
น้องไปรับน้องกับรุ่นพี่แล้วตอนหลังมีการรับน้องกันด้วยความรุนแรงเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเขาทำยังไงจนน้องเสียชีวิตญาติเนี่ยเขาต้องมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณและพวกรุ่นพี่ก็มานั่งเคารพสำนึกผิดกับสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยและประโยคแรกๆที่เราได้ยินนะคุณผู้ชมเขาไม่มีโอกาสได้เป็นพ่อหมายความว่ายังไงหมายความว่าน้องเปรมในวัยสิบเก้ากำลังจะเป็นพ่อคนด้วยนะคะเพราะว่าแฟนสาวเขาท้องได้สามเดือน
อืม
เท่ากับว่าหมดโอกาสทางการศึกษาหมดโอกาสในการเป็นพ่อคนด้วยร่างของน้องเปรมตอนนี้เดี๋ยวจะส่งมา พิสูจน์ที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจเพราะว่าที่ สุรนารีหรือว่านครราชสีมาเนี่ยคุณผู้ชมไม่ค่อยจะมีความพร้อมเรื่องห้องความดันลบเพราะฉะนั้นผ่าไม่ได้เอาเข้ามากรุงเทพจะได้มาดูสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งเพราะคุณพ่อบอกนะคะว่าต่อให้ทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์วันนั้นที่ร่วมกันเตะน้องจนตายจะมาก้มกราบขอขมายังไงพ่อก็ไม่ให้อภัยค่ะ
เมื่อวานก็คุยว่าต่อไปทีหลัง กับคนอื่นอย่าทำอย่างนี้อีกผมก็บอก พอข้ามมาไป
พ่อจะให้พ่อจะให้อภัยเขาประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ ความรู้สึก
ตอนนี้พ่อยังไม่ให้อภัย
ยังไม่ให้อภัย
พ่อยังทำใจไม่ได้ครับผม
มีอะไรอยากจะบอกลูกไหมถ้าลูกยังรับรู้อยู่วินาทีนี้
ก็อยากให้ลูก หลับสบายนะลูก พ่อยังรักและคิดถึงลูกเสมอ
ในเรื่อง
ชาติหน้า ฉันใดขอให้เกิดมาเป็นลูกพ่อลูกแม่อีก
คดีความเราดำเนินถึงที่สุด
ครับผม
คุณพ่อบอกเลยว่าตอนนี้ไม่ให้อภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะไม่ว่าใครจะมาก้มกราบขอขมายังไงลูกพ่อไม่ตื่นไม่ฟื้นขึ้นมาแล้วทีนี้ถามว่าเรื่องเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงหนึ่งในผู้ที่ร่วมกันก่อเหตุยอมเปิดปากเล่าให้ฟังนะคะคุณผู้ชมรุ่นพี่ปีสองคนหนึ่งอายุสิบเก้าชื่อโฟวิลเรียกเขาแค่นี้ก็แล้วกันต้อง ก็ต้องเบลอเขาไว้ด้วยนะคะตามกฎหมายที่เขาควรจะได้รับเขาเล่าให้ฟังแบบนี้ว่าวันนั้นเนี่ยมารับน้องกันเป็นผู้ชายยี่สิบเก้าคนผู้หญิงแปดคนแต่เขาก็พูดเองนะคุณผู้ชมว่ามหาวิทยาลัยห้ามนะเขาห้ามรับน้องแต่เห็นรุ่นพี่อีกที่หนึ่งเอาเขาก็รับกันได้นี่ตัวเองก็เลยแอบแอบทำค่ะโดยมีการแยกคนที่มีโรคประจำตัวหรือว่าเคยเกิดอุบัติเหตุนะออกไปก่อนแต่น้องเปรมนี่นักกีฬาหนุ่มๆแน่นๆเลยนะคุณผู้ชมสั่งทุกคนถอดเสื้อแล้วหลังจากนั้นให้ร้องเพลงของแผนกใครร้องผิดโดนตืบ
ฮะ
อืม
โอ้ยคุณสุประโชคความจำคุณไม่ค่อยดีถ้าคุณเกิดรุ่นนั้นน่ะ
ตายแต่ตืบแรกแล้วคุณ
เรียบร้อยเลยใครร้องผิดเนี่ยโดนตืบโดนต่อยค่ะโดยจะให้พี่ๆเวียนกันคนละที
อืม
คนละตุบ
คนละทีเองนะ
คนหนึ่งเสร็จคนละที
แต่มันมีสามสิบกว่าคนอ่ะ
แต่บางคนไม่ได้แค่แตะ
อ้าว
ป้าบเข้าให้นะคุณผู้ชมคือเตะไปอย่างแรงเลยค่ะน้องโฟวิวคนที่กำลังเล่าเขาบอกว่าผมน่าจะเป็นคนที่สามหรือคนที่สี่เนี่ยแหละพี่แต่ผมไม่ได้ต่อยแรงนะ คนที่ต่อยแรงเนี่ยน่าจะเป็นรุ่นพี่คนที่เจ็ดหรือเปล่าเพราะว่าหลังจากที่คนที่เจ็ดเตะป้าบเข้าไปพี่ๆรุมตะโกนบอกกันว่าน้องเป็นลมค่ะพอเข้าไปดูก็พบว่าหายใจเบาปากซีดไปแล้วโฟวิลบอกว่านี่บทเรียนสำคัญในชีวิตเลยถึงตัวเองจะไม่ใช่คนต่อยน้องจนสลบแต่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในคนที่ร่วมทำร้ายน้องค่ะ
สั่งร้องเพลงนี่แหละครับ
สั่งร้องเพลงถีบด้านหลัง
ถีบด้านหลังนะครับตอนน้องยืนร้องเพลงตบมือนะ ก็มีต่อยท้องนะครับ
ต่อยตรงไหนบ้างคะ
ต่อยตรงแค่ท้องครับ
ต่อยตรง
มันก็มีคนจุกบ้างครับแล้วเราก็ให้นั่งพักตลอดนะครับพอรุ่นพี่เปลี่ยนคนอะ จากคนแรกเสร็จเราก็ให้นั่งพักกินน้ำกินอะไรก็เห็นรุ่นพี่เขาทำมามันก็ไม่โดนอะไรก็แอบแอบกันทำ ก็ไม่คิดว่ามันจะนี่แหละครับ ก็อยากจะขอโทษนะครับ ขอโทษที่พาน้องไป พอมาทราบทีหลังว่า ไอ้แฟนเขาท้อง ก็เสียใจครับที่ทำลงไป เพราะผมก็เสียใจทุกคนนะครับ ไม่คิดว่า จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
มาเสียใจตอนนี้เขาก็ไม่ฟื้น การกระทำไม่คิดที่คุณพูดออกมาเองว่าผมไม่คิดว่ามันจะเป็นขนาดนี้
อืม
ด้านคดีความค่ะตำรวจสภ.มะเริงบอกว่าสอบปากคำรุ่นพี่ไปแล้ว เพราะฉะนั้นคนที่หนึ่งถึงคนที่เจ็ดที่ร่วมกันเตะน้องเนี่ย
อา
ครับ
ต้องรับโทษแน่นอนค่ะ จุดที่คาดว่าน่าจะเป็นจุดที่ทำให้น้องเสียชีวิตคือป้าบเข้าไปที่ลิ้นปี่อ่ะ
กลางอกอะนะ
อืม
เออน่าจะเป็นจุดนั้นนะคุณผู้ชมเดี๋ยวตอนนี้รอผลชันสูตรอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยต้องถูกข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายค่ะ เรื่องนี้ทางมหาวิทยาลัยเขาปฏิเสธว่าเขาไม่ทราบเรื่อง
ครับ
ว่ามีการแอบไปรับน้องกันผู้ปกครองหลายคนบอกเนี่ยพอรู้ว่าลูกจะเข้าเรียนอาชีวะหวั่นหวั่นหวั่นใจนะ
อืม
อา
เออถ้าสอนลูกตัวเองไม่ให้ไปแอบรับน้องไม่ได้ ต้องสอนแบบไหนดีอะคุณ ถ้าไม่ไปรับน้องแล้วรุ่นพี่จะไม่รับเข้าแก๊งเออไม่ต้องเอาก็ได้เพราะว่าเรามาเรียน
ไปเรียนหนังสือ
อ๋อ
เออ แล้วสมัยนี้นะ เวลาเขารับน้องเนี่ยคุณผู้ชมครับ จะต้องมีหนังสือขออนุญาตผู้ปกครอง
อันนี้แอบไง
ที่มหาวิทยาลัยออกให้อย่างเป็นทาง่การ
ใช
ดังนั้นถ้าเกิดลูกมาบอกไปรับน้อง แล้วขอดูใบอนุญาตจากมหาวิทยาลัย ถ้าไม่มี อย่าให้ไป
เออ
อันนี้น่าจะดีที่สุดนะฮะ
รับน้องแบบสร้างสรรค์เขามีตัวอย่างให้ดูกันเยอะแยะนะคะเพราะมาเสียใจแบบนี้ไม่ช่วยอะไรนอกจากจะไม่ได้เรียนต่ออ้าวเข้าคุกหมดอนาคตไปอีกค่ะ
ครับ อืม
อย่าลืมกดติดตามช่อง Amarin ทีวี และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ เราไม่อยากให้คุณพลาดข่าวสำคัญและรายการดีๆ กดตรงนี้เลยค่ะ